อ๋ออันนี้กงสุล
เลี้ยวซ้าย
กงสุลแล้วก็เลี้ยวซ้าย
มีอะไรสำนักงานอะไรด้วยอ่ะ
กงสุล
สำนักงานกงสุล
อ๋อกงสุลกากร
ทำไมต้องมีด้วยอ่ะ
ก็ผ่านแคนนอน
อีก600 เมตรเลี้ยวขวา
อืม
มีบริษัทแคนนอน อันนี้นิคมอุตสาหกรรมไฮเทคนะคะ ที่โอ้ยมีบริษัทนิปปอนด้วย ที่บางปะอิน ถ่ายรูปได้ปะวะ
ผ่านแคนนอน
โอ้เห็นhanaแต่ไกลแล้วนู่นน่ะหมามืออ่ะ ป้าอยู่หลังไอ้ปลาปาน่ะ มา ทำงาน2 ปีกว่าเพิ่งจะมาวันนี้วันแรก นี่แคนนอนฝั่งซ้ายก็มีเน่มีหลายที่เลย
อืม
แคนนอนไฮเทคไทยแลนด์ นี่hana นี่ไง
อืมแต่ว่าพี่ลีบอกว่าให้เลยไป เลยไปทางม้าลายไหนทางม้าลาย
ไหนทำอะไรวะhana นี่ ก็สวยดีอะนะ
ทุลีหนูต้องเลยทางที่แมปบอกอะเลยตรงไปเลยhanaแล้วเนี่ยเลยตึกhanaแล้ว เจอสามแยก ข้างหน้าคือจะเป็นแคนนอนถูกป่ะเจอสามแยกแล้วก็เลี้ยวขวา เออ โอเคกระบะสีเขียวๆที่มีหลังคาใช่ไหม โอเค โอเคโอเค
ทำไมแคนนอนมันแยกกระจายเนอะทำไมมันไม่แบบ
ก้าวทางตะวันตก
เขามีหลาย
อยู่
แล้วเลี้ยว
โรง
รวมๆกันอะ
ขวา เลี้ยวขวา
เขามีหลายโรง
อีก400 เมตรกลับรถ
แคนนอนนี่มันมีแต่กล้องถ่ายรูปเหรอมันมีอันอื่นไหม
มีหลายอย่าง อันเนี้ยเห็นละ
ไหนอะเห็นพี่ลีเหรอ
นั่นไงยืนอยู่ที่ป้อม
ไหนว่าไม่เห็นเลย
นั่นไง
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว นี่มารับคนนี้ไปกินข้าว
นั่งได้